Peter chapter 5.
ให้เราเปิดพระวจนะคำของพระเจ้าไปใน1เปโตรนะครับบทที่5
We'll read verse of James will read verse number 7. I only have 3 verses tonight.
เราจะอ่านข้อ7นะครับเรามีแค่3ข้อในค่ำคืนนี้นะครับ
But whenever the Bible is opened, I believe there is something that we are to take away.
แต่ผมเชื่อว่าเมื่อพระวจนะคำของพระเจ้าเปิดออกนะครับเราจะได้รับพระพรจากพระเจ้านะครับ
All right, verse 7, James, please.
1เปโตรนะครับบทที่5ข้อที่7นะครับจงละบรรดาความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย
I want to talk to you about casting all your care upon the Lord.
ค่ำคืนนี้ผมอยากพูดถึงจงละบรรดาความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์
Did you know in all the millions of people in the world,
คุณรู้ไหมครับว่าทั่วโลกนับล้านคน
you realize that today,
แล้วคุณรู้ตัวในวันนี้ว่า
Jesus watched everything you did.
พระเยซูทรงมองทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ
When you went to work and your day was hard,
เมื่อคุณไปทำงานของคุณแล้ววันนั้นเป็นวันที่ยากลำบากสำหรับคุณ
He saw.
พระองค์ทรงเห็นครับ
When you got ready to come to church tonight and you were a bit tired and you didn't really feel like coming,
แล้วเมื่อคุณจะมาโบสถ์แล้วคุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยครับในคืนวันศุกร์หรือว่าวันอาทิตย์แล้วพระเจ้าก็ทรงเห็นครับ
He saw.
พระองค์ทรงเห็น
And sometimes I think that we can feel like nobody sees what we're going through.
แล้วบางครั้งผมคิดว่าเราหลายครั้งเรารู้สึกว่าไม่มีใครเห็นในสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่
And even with God, we think, but God, there's millions of people in the world.
แม้แต่กับพระเจ้าบางครั้งเราคิดว่ามันมีหลายล้านคนบนโลกใบนี้
Is he really seeing me?
พระองค์ทรงเห็นเราจริงๆเหรอ
Yes, he's seeing you.
พระองค์ทรงเห็นเราจริงๆครับ
The Bible says that he knows how many hair is on all of our heads.
พระเจ้าคำของพระเจ้าบอกกับเราว่าพระองค์ทรงรู้ว่าเส้นผมของเรามีกี่เส้น
So what does he care about?
และพระองค์ทรงเป็นห่วงอะไรครับ
Well, the first thing God cares about, number one,
สิ่งแรกพระองค์ทรงเป็นห่วง
the most important thing God cares about is your soul. Your soul.
พระองค์ทรงเป็นห่วงจิตวิญญาณของคุณครับ
God sent his son, his beloved son,
พระองค์ทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ที่พระองค์ทรงรัก
so that we could have eternity in heaven.
เพื่อเราสามารถที่จะมีชีวิตนิรันดร์บนสวรรค์ได้
And if that's not something that you've dealt with, if that's not something you've done,
มันไม่ใช่สิ่งหนึ่งที่คุณทำ
then speak to Pastor after.
ถ้าคุณยังไม่ได้ต้อนรับนะครับให้คุยกับศิษยาภิบาลของคุณ
And get that right,
แล้วก็ทำให้มันถูกต้อง
because God cares about your soul.
เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นห่วงจิตวิญญาณของคุณ
But I understand Friday night, most of you here are Christians.
แล้วผมเข้าใจว่าค่ำคืนวันศุกร์ส่วนใหญ่ที่เราอยู่กันก็คือเป็นคริสเตียนกันหมดแล้ว
So what else does God care about?
แล้วพระเจ้าทรงเป็นห่วงอะไรอีกครับ
God cares about your marriage.
พระเจ้าทรงเป็นห่วงคู่สมรสคู่แต่งงานของคุณ
You know, God sees your marriage.
รู้ไหมครับว่าพระเจ้าทรงเห็นคู่แต่งงานของคุณ
You know, the times you have a fight and you go to bed feeling a bit angry or a bit lonely.
ครับเมื่อเวลาที่เรามีการทะเลาะกันแล้วคุณไปนอนแล้วคุณรู้สึกไม่ดีนะครับ
Or you go to work feeling a bit stressed because things at home just aren't how they're meant to be.
แล้วคุณก็รู้สึกเครียดกับงานกับที่บ้านด้วย
God sees.
พระเจ้าทรงเห็นครับ
God sees your children.
พระเจ้าทรงเห็นลูกของคุณ
God cares about your children.
พระเจ้าทรงเป็นห่วงลูกของคุณครับ
You know why God cares about your children?
รู้ไหมครับทำไมพระเจ้าทรงเป็นห่วงลูกของคุณ
Because you care about your children.
เพราะคุณก็เป็นห่วงลูกของคุณด้วย
And the verse says, He careth for you. So if he cares for you, he cares about what you care about.
เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลายพระองค์ทรงห่วงใยในสิ่งที่พี่น้องห่วงใยครับ
God cares about your job.
พระเจ้าทรงเป็นห่วงในเรื่องงานของคุณครับ
You know the job you went to and people are mean to you?
งานที่คุณไปแล้วคนที่คุณไปเจอ
They laugh at you, they don't treat you well.
เขาหลอกกับคุณปฏิบัติต่อคนไม่ดี
And you say, Justin, it's just so hard.
แล้วจัสตินมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะ
God cares about that.
พระเจ้าทรงเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องนั้นครับ
God cares about your money.
พระเจ้าทรงเป็นห่วงการเงินของคุณ
God knows your bank balance.
พระเจ้าทรงรู้จักบัญชีของคุณครับ
And for James, that's millions of baht.
สำหรับเจมส์นะมีตังเป็นล้านครับ
But the rest of us,
แต่ส่วนใหญ่เราแล้ว
you know when it's time to pay the bills and the money just doesn't add up to the bills?
เมื่อเราต้องจ่ายบิลนะครับแล้วตังค์ไม่พอในการจ่ายบิล
God sees.
พระเจ้าก็ทรงเห็นครับ
God cares.
พระเจ้าทรงเป็นห่วง
Excuse me. I'm trying to get you to think
ผมพยายามที่จะให้พี่น้องได้คิดตามนะครับ
a little more specifically about these things for a reason.
ในการที่จะเจาะจง
Because often someone says, God cares for you.
เพราะบางครั้งนะเราได้ยินว่าพระเจ้าทรงเป็นห่วงคุณ
And he does.
และพระองค์ทรงเป็นห่วงครับ
But when you start to break down each little thing,
แต่เมื่อคุณเริ่มที่จะคิดถึงแต่ละอย่าง
it becomes more real.
มันจะเริ่มกลายเป็นจริง
God cares about your health.
พระเจ้าทรงเป็นห่วงในเรื่องสุขภาพของคุณ
But Justin, I'm sick.
แต่จัสตินผมป่วยนะ
Justin, my body hurts.
ร่างกายของเราไม่ดีกำลังเจ็บปวดอยู่
God cares.
พระเจ้าก็ทรงเป็นห่วงครับ
God cares how you feel.
พระเจ้าทรงเป็นห่วงในความรู้สึกของคุณ
Justin, I'm so lonely.
จัสตินนะผมรู้สึกโดดเดี่ยวมาก
Anybody feel lonely sometimes?
บางครั้งคุณเคยรู้สึกโดดเดี่ยวไหมครับ
I do.
ผมเคยครับ
But Justin, I feel depressed.
แต่จัสติน่าผมรู้สึกหดหู่
God cares.
พระเจ้าทรงเป็นห่วง
God sees.
พระเจ้าทรงเห็น
God cares about that sin that you keep struggling with.
พระเจ้าทรงเป็นห่วงแล้วก็ทรงเห็นในสิ่งที่พี่น้องกำลังดิ้นรนและต่อสู้กันอยู่
But I try so hard.
แต่ผมพยายามแล้วนะมันยากมาก
I just can't get it right.
ผมไม่สามารถที่จะผ่านช่วงเวลานั้นไปได้
God sees.
พระเจ้าทรงเห็นครับ
God cares.
พระเจ้าทรงเป็นห่วง
In a minute, I'm going to talk about what we do about our cares.
สักครู่หนึ่งครับเราจะพูดถึงว่าเราจะทำยังไงกับสิ่งที่เรากังวล
But I'll tell you a quick story first.
แต่ผมจะพูดถึงเรื่องเล่าหนึ่งก่อน
I have 4 children.
ผมมีลูก4คน
I have my youngest child is 1 year old, a boy.
ลูกคนสุดท้องผมอายุ1ขวบครับ
And a few days ago,
เมื่อไม่กี่วันที่แล้ว
we all went out as a family.
เราออกไปพร้อมครอบครัวกัน
And when we got home, I said to my wife, "You're going to bring him inside."
แล้วผมก็บอกกับภรรยาว่าเมื่อเราไปถึงบ้านเราก็บอกกับภรรยาว่าให้นำลูกๆเข้ามาในบ้าน
So I went inside.
แล้วผมก็เข้าไปในบ้าน
Well, my wife says to my daughter, "You're going to bring him inside."
แล้วภรรยาผมบอกกับลูกสาวว่าคุณต้องนำเขาน้องเข้าไปในบ้าน
So she went inside.
แล้วเขาก็เข้าไปในข้างใน
And then my daughter says to my son, "You need to bring him inside."
แล้วน้องสาวของผมบอกกับน้องชายลูกชายคนหนึ่งว่าคุณนำน้องคนสุดท้องเข้ามาในบ้าน
Well, everybody comes in.
แล้วทุกคนก็เข้ามาในบ้าน
I come out of my room.
แล้วผมก็เข้ามาในห้องผม
Where's Gabriel? To Gabriel.
แล้วเกเบรียลไปไหน
Where's Gabriel? My wife says, "Oh, I tell the daughter."
แล้วภรรยาก็ผมบอกกับว่าผมบอกลูกสาวแล้ว
And the daughter says, "I tell my brother."
ลูกสาวก็บอกว่าผมบอกน้องชายแล้วหนูบอกน้องชายแล้ว
And my brother said, I don't know what he said. I forgot or something.
แล้วน้องชายก็บอกว่าเขาลืม
And it very scared us. We came running out the front of the house
แล้วผมตกใจมากผมออกมา
and we're looking in the street
วิ่งออกไปหน้าบ้าน
and we found him. But I remember going back to my room
ผมจำได้ผมกลับไปที่ห้องผม
and I said, "God, I have so many things I try, but I can't control."
ผมบอกกับพระเจ้าว่ามีหลายอย่างที่ผมพยายามแต่ผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้
And I felt God say, "Justin, it's okay.
แล้วผมก็รู้สึกว่าพระเจ้าบอกกับผมว่าจัสตินไม่เป็นไร
You do what you can do.
คุณทำในสิ่งที่คุณทำได้
Take care of your kids.
เป็นห่วงลูกของคุณดูแลลูกของคุณ
But they go to school and I can't be with them at school.
แต่ถ้าเขาไปโรงเรียนคุณก็ไปกับเขาไม่ได้อยู่ดี
You know, my wife drives her car and she goes and does things and I can't be with her all the time."
คือภรรยาของผมก็ขับรถไปผมก็ไม่สามารถไปกับเขาได้ตลอด
And I just felt God tell me, "Justin, I care and I'm watching out."
แล้วผมรู้สึกว่าพระเจ้าบอกกับผมว่าเราเป็นห่วงคุณเรากำลังดูแลคุณ
So casting all our care upon God.
จงละบรรดาความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์
So how do we do that?
เราจะทำยังไงครับ
Real quickly, Philippians 4, chapter 6.
ครับเราเปิดไปใน
Philippians 4, verse 6.
ครับเราเปิดไปในฟิลิปปีบทที่4ข้อที่6นะครับฟิลิปปีบทที่4ข้อที่6นะครับ หน้าที่2374ครับ2374อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณ
So this verse says, be careful for nothing.
เห็นไหมครับว่าพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย
Hard to do.
เป็นเรื่องยากที่จะทำใช่ไหมครับ
But it says, but in everything by prayer.
แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาทุกอย่างด้วยการอธิษฐาน
So you have some problems.
แล้วถ้าคุณมีปัญหา
God cares about you.
พระเจ้าทรงเป็นห่วงคุณครับ
How do I cast my care on God?
เราจะละบรรดาความกระวนกระวายของเราไว้ที่พระเจ้าได้อย่างไร
Firstly, you pray.
สิ่งแรกครับเราต้องอธิษฐาน
But here's the key here where I think
แต่ผมคิดว่ากุญแจสำคัญนะครับ
I'm going to take this off for a second. The word cast, which I don't know what you've got in Thai,
จงละบรรดา
means to throw, right?
คือการที่เราโยนทิ้งนะครับ
If I cast my jacket
ถ้าผมโยนนะครับหรือละแจ็คเก็ตของผม
on James, if I don't let it go,
ถ้าผมไม่ปล่อยไป
I haven't cast my jacket.
ผมก็ไม่สามารถที่จะละ
And this
แจ็คเก็ตผมได้
is what we do. We pray,
นี่คือสิ่งที่เราทำครับเราอธิษฐาน
God, help me with my job. I'm afraid.
พระเจ้าช่วยเหลือผมด้วยในเรื่องงานของผมผมกลัว
Maybe I'll try this.
บางครั้งผมพยายามแบบนี้ครับ
Maybe I'll try that.
ผมอาจจะลองทำแบบนี้แล้ว
And then eventually, when everything doesn't work,
และเมื่อทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้
then we go, okay, God.
เราก็ไปมอบไปกับพระเจ้า
But that should be the first option.
แต่จริงๆนี่ควรจะเป็นสิ่งแรกที่เราควรเลือก
Casting our care on God involves two parts.
การที่เราละบรรดาความกระวนกระวายไว้กับพระเจ้านั้นมีสองส่วน
We're to pray and hand it over to Him.
เราต้องอธิษฐานแล้วก็มอบไว้กับพระเจ้า
But then we're to let it go.
และเราต้องมอบไว้กับพระเจ้าปล่อยมันไป
Why do we pray and then hold on to the anxiety?
ทำไมเราต้องอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วเรายังยึดไว้อยู่ครับ
We pray and hold on to the fear.
เรายึดไว้เพราะความกลัวของเรา
We pray, but we try to fix it ourselves.
เราอธิษฐานแต่เราพยายามที่จะ แก้ไขด้วยตัวของเราเอง
God says, no, cast all your care upon me.
แต่พระเจ้าบอกกับเราว่าจงละบรรดาความกระวนกระวายทุกอย่างไว้กับเรา
He says, I care for you.
พระองค์ทรงบอกว่าเราเป็นห่วงคุณ
Give it to me.
นำมาให้กับเรา
But to do that, you've got to let it go.
แต่ในการที่จะให้เกิดขึ้นแบบนั้นนะครับเราต้องปล่อยมันไป
Now, what I'm not saying.
แต่ผมไม่พูดแบบนี้นะครับ
Proverbs 21, last verse.
ในสุภาษิตนะครับบทที่ 21 นะครับ
Proverbs 21, verse 31.
สุภาษิตนะครับบทที่ 21 ข้อที่ 31 นะครับ หน้าที่ 1340 1340 นะครับ ม้าก็เตรียมไว้พร้อมแล้วสำหรับวันสงครามแต่ความปลอดภัยเป็นของพระเยโฮวาห์
So, I love this verse.
ผมชอบข้อพระคัมภีร์ข้อนี้มากครับ
When I went to war a few years ago,
เมื่อผมไปทำสงครามเมื่อไม่กี่ปีที่แล้ว
I really relied a lot on this verse.
ผมได้อ่านข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ครับ
When I went to fight,
ตอนที่ผมออกไปทำสงครามนะไปต่อสู้
what I didn't do
สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ทำก็คือ
was go, okay, God,
ผมไปหาพระเจ้าแล้วบอกพระเจ้า
safety is of you.
ความปลอดภัยเป็นของพระเยโฮวาห์
I'm ready.
ผมพร้อมแล้ว
I leave my gun.
ผมก็ทิ้งปืนผมไว้
I won't train.
ผมไม่ฝึกฝน
And I'll just go because safety is of the Lord.
ผมแค่ไปแล้วความปลอดภัยเป็นของพระเจ้า
No, I didn't do that.
ผมไม่ได้ทำแบบนั้นครับ
And it's the same with casting our care.
เป็นเหมือนกันครับการที่เราจะละบรรดาความกังวลกระวายของเรานั้น
You need to do what you can do.
คุณต้องทำในสิ่งที่คุณต้องทำ
If you have no job
ถ้าคุณไม่มีงาน
and you pray for God to give you a job
แล้วคุณอธิษฐานให้พระเจ้าให้งานกับคุณ
and you let it go
แล้วคุณก็ปล่อยมันไป
and then you go to bed for the next 7 days
แล้วคุณก็ไปนอนนะครับ7 วัน
and you watch Netflix
แล้วคุณก็ดู Netflix
and you sleep,
นอน
why don't I have a job?
แล้วทำไมเราถึงยังไม่มีงาน
No, I'm not saying that.
ผมไม่ได้หมายถึงแบบนั้นครับ
You need to do what you can do.
คุณจำเป็นต้องทำในสิ่งที่คุณต้องทำครับ
What I'm saying is, when you're doing all you can do
สิ่งที่ผมพูดคือเมื่อคุณทำในสิ่งที่คุณทำ
and you still feel lonely
แล้วคุณก็ยังรู้สึกว่าคุณรู้สึกโดดเดี่ยว
and you still feel sad
คุณยังรู้สึกเศร้าอยู่
and you're still having trouble in your marriage
คุณยังมีรู้สึกว่าคุณยังมีปัญหาในครอบครัวของคุณอยู่
and you're worried about your children
แล้วคุณก็ยังเป็นห่วงในเรื่องของกังวลในเรื่องของครอบครัวแล้วก็ลูกของคุณอยู่
and that sin just won't go.
แล้วดูเหมือนว่าปัญหาเหล่านี้ก็ไม่หมดไปสักที
Pray,
อธิษฐานครับ
give it to God.
มอบไว้กับพระเจ้า
I just wanted to remind you tonight
ผมแค่อยากย้ำเตือนพี่น้องในค่ำคืนนี้ว่า
that Jesus sees you
พระเจ้าทรงเห็นคุณ
every day,
ทุกวันครับ
every minute of every day,
ทุกนาที
and he cares.
และพระองค์ทรงเป็นห่วงคุณ
And maybe tonight,
ค่ำคืนนี้บางนะครับ ในค่ำคืนนี้
when we come to have a time of prayer,
อาจจะมีช่วงเวลาที่เราอธิษฐาน
some of you need to just pray and give some things to God.
เราอาจจะต้องอธิษฐานแล้วก็มอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระเจ้า
He wants you to.
พระองค์ต้องการให้คุณอธิษฐานครับ
Cast all your care, he says,
ให้ละบรรดาความกระวนกระวายของท่านทุกอย่าง
because he cares for you.
เพราะพระองค์ทรงเป็นห่วงคุณครับ
Do what you can do
ทำในสิ่งที่คุณทำได้
and give it to God.
แล้วก็มอบไว้กับพระเจ้า
Well, will it be fixed?
แล้วปัญหามันจะถูกแก้ไขไหม
Will tomorrow everything wake up and it be better?
ทุกอย่างถ้าเราตื่นขึ้นแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นไหม
I don't know.
ผมไม่รู้ครับ
But I know God doesn't make mistakes.
แต่ผมรู้ว่าพระเจ้าไม่เคยทำอะไรผิดพลาด
And I know whatever you're going through, God knows you're going through it.
และพระองค์ทรงรู้ทุกอย่างที่ท่านเผชิญอยู่
And God has a plan.
และพระองค์ทรงมีแผนการครับ
And God is perfect.
และพระองค์ทรงสมบูรณ์แบบ
And God can do a much better job with your problems than what you can.
และพระองค์ทรงทำงานได้ดีในปัญหาของเราครับ
Also, this is a separate message.
อีกอย่างนะอันนี้ข้อคำเทศนาที่แยกออกมาอีกทีหนึ่งครับ
Because we care about what God cares about,
เราต้องเป็นห่วงในสิ่งที่พระเจ้าทรงห่วง
we should care about others. We should care about others.
เราก็ควรเป็นห่วงคนอื่นด้วย
Maybe tonight you don't have any problem right now.
ค่ำคืนนี้บางคนอาจจะไม่มีปัญหาอะไรในตอนนี้ครับ
And that's great.
ก็เป็นเรื่องที่ดี
They'll come. Just remember this for when it comes.
ให้จดจำข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ไว้เมื่อปัญหาเหล่านั้นเข้ามาครับ
But why don't you pray for your pastor?
แล้วคุณควรอธิษฐานเผื่อสำหรับศิษยาภิบาลของคุณ
Why don't you pray for your friends?
อธิษฐานเผื่อเพื่อนของคุณ
You're a family.
คุณเป็นครอบครัวเดียวกันครับ
When one hurts, it hurts everybody.
เมื่อใครคนใดคนหนึ่งเจ็บปวดนะครับเราก็เจ็บปวดกันหมดครับ
So really, that's it. I wanted to say the Bible tells us, remember, that he is real.
พระคัมภีร์บอกกับเราว่าพระองค์ทรงเป็นจริงครับ
And the Bible says he's not made of wood.
พระองค์ไม่ได้ถูกสร้างจากไม้
And he doesn't have eyes that can't see,
พระองค์ไม่ได้มีตาที่ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้
like some, or ears that can't hear.
หรือหูที่ไม่สามารถได้ยินได้
But he's real.
แต่พระองค์ทรงมีพระชนอยู่จริงๆ
He hears.
พระองค์ทรงได้ยินครับ
He feels.
พระองค์ทรงรู้สึก
He sees.
พระองค์ทรงเห็น
He cares.
และพระองค์ทรงเป็นห่วง
And tonight he wants you to cast all your cares on him.
และค่ำคืนนี้นะพระองค์ต้องการให้คนละบรรดาความกระวนกระวายทุกอย่างไว้กับพระองค์
I want this to encourage you tonight,
ผมอยากหนุนใจพี่น้องในค่ำคืนนี้ว่า
because it's easy to feel hopeless.
มันเป็นเรื่องง่ายที่เราจะรู้สึกสิ้นหวังครับ
It's easy to feel like the problem is never going to go away.
มันเป็นเรื่องที่ง่ายที่เรารู้สึกว่าปัญหาเมื่อไรจะจบไปสักที
Give it to God
มอบไว้กับพระเจ้าครับ
and let go.
แล้วก็ปล่อยมันไป
All right, let's pray.
ครับขอบคุณมากครับ